สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกทุกท่านนะคะ พบกันอีกวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ วันนี้เรายังเป็นอยู่ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านอยากได้สินค้าเป็นผ้าขาวเป็นผ้ากั๊กนะคะ เอาไปถวายพระก็ยังมีนะคะ ขอให้ท่านเข้าไปดูตาม อี พี วรดาลงไว้เรื่อยๆค่ะสำหรับปีนี้วรดาลดราคาเยอะมากเลยนะคะ ผ้าขาวผ้าสีกั๊กนะคะ ท่านเป็นผ้าอาบน้ำฝนก็ได้ เป็นผ้าแม่ชีก็ได้ ท่านเอาไปถวายพระก็โอเคนะคะวันนี้เราก็โอเคเหมือนเดิม วันนี้เราก็สุดๆเหมือนเดิมนะคะ เรามาพบท่านนะคะ วันนี้เราไม่ได้ไปทำบุญที่วัดนะคะ เราก็มาตลาดปกตินะคะ แต่วรดาก็ยังมีรายการลดให้ท่านพิเศษพิเศษอยู่เหมือนเดิมนะคะ โอเค เพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆ ทุกท่านเข้ามาแล้วนะคะ แม่ๆพ่อๆค่ะ ท่านใดพี่น้องทุกคนนะคะ ให้ท่านดู อี พี นะคะ อี พี ของวรดาตอนนี้ อี พี หนึ่งพันหกร้อย กว่าแล้วนะคะ แล้วก็ดู number นะคะ อันนี้เรียกว่า number นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเรียกว่า number นะคะหากท่านไม่มีไลน์กับวรดาก็ให้ add ไลน์เข้ามา ถ้าท่าน add ไม่เป็นให้ท่านจด อี พี แล้วก็ number ไว้นะคะ แล้วโทรจากเบอร์โทร โทรมานะคะ จากเบอร์โทรนะคะ ให้ติดต่อวรดาได้นะคะ เราได้จะดูให้ท่านนะคะ เพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆงามๆวรดาก็จะให้ท่านเป็นกางเกงนะคะ คลิปนี้กางเกงและกระโปรงนะคะ ที่อัดกาวนะคะ แต่ก่อนอื่นวรดาจะโชว์อันนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นผ้านะคะเป็นผ้าคลุมไหล่ใหญ่พิเศษตัวนี้ยาวเกือบสามเมตรนะคะ จริงๆผ้าผืนนี้ต้องขายเก้าร้อยบาท แต่วรดาจัดโปรให้ท่านห้าร้อยห้าสิบบาท ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สวยวรดาก็มีเต็มคลิปนะคะ ให้ท่านเข้าไปดูนะคะ แต่ผืนนี้ถ้าท่านอยากได้ก็ขายนะคะ พร้อมขายแท้แน่นอนห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยทั้งใหญ่ทั้งยาวท่านดูนะคะ ขนาดวรดากึ่งมาแล้วยังเต็มตัวเลยนะคะ อันนี้พิเศษเลยนะคะ สวยมากนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะวรดาก็มาให้ท่านเลยนะคะเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย โอเคนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีเป๊ะเลยนะคะ เพื่อเป็นการให้ท่านดูสินค้าดีๆนะคะ เรา เอาไปแล้วบอยนะคะ ลมจนผ้าปลิวเลยนะคะ โอเค ตอนเย็นสงสัย ดีๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกลมแรงมากนะคะ ตอนนี้นะคะแม่ค้าก็กำลังกลับกลับแล้ว เดี๋ยววรดาเสร็จวรดาก็จะกลับเช่นกันนะคะ สตาร์ทเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นกระโปรงเอวสมอกติดตีนจกอย่างดี ปกติกระโปรงตัวนี้ขายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เพราะติดตีนจกอย่างดีเลยนะคะ แต่เรามาพิเศษให้ท่านนะคะ จัดโปรให้ท่านแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ทักทางเรามีกิ่งพร้อมขาย มีเท่าที่ยกนะคะ ตอนนี้เพราะว่าวรดาขายหน้าร้านก็ไปหลายตัวนะคะ ช่วงอ่า เข้าพรรษานะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ เรียกว่าเอวสมอกนะคะ ด้านหลัง ด้านหน้าเรียบแบบนี้ก็เรียกว่าสมอกนะคะ อันนี้วรดาจัดโปรให้เลยนะคะ ช่วงนี้แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ number หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ number หนึ่งแปดร้อยห้าสิบนะคะ หาที่ไหนไม่ได้นะคะ ที่อื่นขายพันหนึ่งร้อยนะคะ แต่วรดาให้เลยแปดร้อยห้าสิบวรดาก็ได้กำไรห้าสิบบาทนั่นแหละค่ะวรดาพิเศษเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแปดร้อยห้าสิบ number หนึ่งนะคะ จัดให้ท่านไปเลยราคาชิวๆนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวย อันนี้ก็เป็นเอวสม็อกเหมือนกันนะคะ สวยงามแท้แน่นอน แต่ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าคามแท้เลยนะคะ เราไม่ไม่ใส่ตีนจกเนาะเราก็ทำค่าเขากันไปเห็นไหมคะ ดูลายแต่ละผืนสวยงามมากนะคะวรดาก็จัดโปรให้ท่านเพียงแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนตรงหน้าปกเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอันมีแท้แน่นอนพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ อันนี้ขอยกให้ท่านเป็น number สองพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบรีบเลยนะคะ รีบมาเลยนะคะ เพราะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ เราขายด้วยความจริงใจและความซื่อสัตย์นะคะ สินค้าเอาตัวไหนขายตัวนั้น เอาผืนไหนขายผืนนั้นนะคะ โอเคนะคะ ผ่านไปนะคะ ตัวที่สองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เอลสม็อกเราจะมีอยู่แค่สองตัวเท่านั้นนะคะ เพราะเราขายไปด้วยก็มีนะคะ เราขายไปเรื่อยๆ เพราะสินค้าของเรามาขายเร็วนะคะวรดามีหน้าร้านมีเพจมี YouTube มีเฟซนะคะขอให้เราเข้ามาถนัดทางไหนก็เข้าทางนั้น แต่ที่แน่นอนวรดาแนะนำท่านให้เข้าทาง YouTube นะคะ เรา add ไลน์เข้ามานะคะ เราจะได้พูดคุยกันชัดเจนนะคะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ อันนี้อัดกาวอย่างดีนะคะ อัดกาวเป็นผ้าคามเอวสม็อกเหมือนกันแต่เป็นกางเกงนะคะ ตัวนี้เอวใส่ได้ตั้งแต่ยี่สิบแปดถึงสี่สิบเลยนะคะ ตัวนี้พิเศษเลย จากราคา หนึ่งพันหกร้อย วรดาให้ท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าคามสี่ตะกอเนื้อนิ่มยกช่อยกดอกนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะ ผ้าของเราการันตีได้เลยนะคะ เป็นคามแท้ไม่ใช่เป็นคามผ้าแต้มนะคะ แล้วก็ทอมือทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดนี้คือทอมือ handmade นะคะ handmade ก็คือทอมือนะคะ อันนี้รับรองนะคะ ภูมิปัญญาของคนชาวไทยจังหวัดสกลนครโดยตรงอำเภออากาศอำนวยนะคะ อันนี้โดยแท้แน่นอนเลยนะคะ เป็นผ้านะคะ พื้นถิ่นนะคะ ภูมิปัญญาของคนไทยแท้แน่นอนเลยนะคะ โอเคไหมท่านรับท่านรับทักมาเลยนะคะ เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ท่านรับท่านชอบรับรับรับนะคะ โอเค หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ต่อมาเป็นตัวที่สองนี่ก็โอเคนะคะ สีสวย อันนี้เรียกว่าสีครามน้ำทะเลนะคะ สีครามน้ำทะเลสวยงามนะคะ เพราะว่าสินค้าของเราวรดาจะไม่เอาผ้าตกค้างไปตัด จะเอาไม่ผ้าผ้าค้างสต็อกวรดาจะผ้าพื้นใหม่ๆลายสวยๆที่วรดาชอบนะคะ ลายไหนที่วรดาบอกว่าชอบสวยวรดาจะคัดสรรไปตัดเลยนะคะ บางคนบางที่บางกลุ่มไม่ตัดเหมือนวรดานะคะ จะเอาผ้าที่ตกค้างหรือเอาผ้าที่เหลือๆไปตัดได้ไหมค่ะ วรดาเอาผ้าใหม่นะคะ เงาวับไปตัดเลยนะคะ ท่านดูนะคะ เอวสม็อกใส่ได้ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบเลยนะคะ รับรองนะคะ โอ้ยถึงสี่สิบแปดค่ะ ถึงสี่สิบแปดเอวใหญ่มากนะคะ ใส่ได้นะคะ ใส่ได้นะคะ รับรองใส่ท่านจะไม่ผิดหวังนะคะ แล้วก็วงของกางเกงนะคะ วงของกางเกงก็ลึกค่ะ ไม่ดึงไม่หิ้วนะคะ บางบางทีที่เราใส่กางเกงมันจะหิ้วนะคะ หิ้วตึงแบบนี้เรียกว่าหิ้วเนาะ แต่อันนี้สบายใส่ได้ง่ายมากเลยนะคะ โอเค ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นลายเอสลายเอสลายพระราชทานนะคะ เห็นไหมคะ ลายนี้สวยงามมากเลยนะคะ สีเทาสีบอลนะคะ งาม ตัวจริงสวยนะคะ เราดูในไฟเนี่ยเหมือนว่าสีจะจืดไม่จืดนะคะ ตัวนี้งามมากวรดาก็จัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจรีบๆเลยนะคะ รีบรีบรีบนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หากท่านเข้ามาอีกท่านก็อาจจะไม่ทันตัวนี้ แต่ท่านไม่ต้องเสียใจท่านไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะท่านจะได้มีตัวใหม่เข้ามาเรื่อยๆ แต่ต้องรอเป็นจังหวะนะคะ บางทีช่างไม่ว่าง บางทีช่างยังตัดงานตกค้างตัวอื่นอยู่เราก็ต้องรอนะคะ แต่ถ้าท่านอยากได้กลัวของไปก่อน ท่านก็รีบรับเลยนะคะ ซื้อก่อนได้ก่อนได้กำไรก่อนนะคะ โอเค number ห้าเอว smock เหมือนกันนะคะนี่ค่ะสวยงามมากนะคะเอว smock เหมือนกัน ซื้อก่อนได้ก่อนนะคะ ทุกอย่างเดินก่อนได้กำไรก่อน เดินก่อนได้เปรียบกว่านะคะ แล้วเราจะมาอยู่สองตัวนี้นะคะ เราจะจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะสองตัวนี้เป็นผ้าอันเดียวกัน แต่วรดาอยากจัดโปรนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าคามแท้สีตะกอเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้ววรดาจะขายอยู่พันหกพันแปดเหมือนกันนะคะ แต่วรดาเอาต้นทุนแค่ค่าผ้ากับค่าช่างนะคะ อันนี้คือ หนึ่งพัน บาทนะคะ ตัวนี้ฟังราคานะคะ หนึ่งพัน บาท ท่านใดต้องการทักมาเลยนะคะ หนึ่งพัน บาท เอวยี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดเช่นกันนะคะ วรดาจัดโปรให้ท่านนะคะ ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาทุกๆครั้งนะคะ ที่มีเทศกาลอะไรนะคะ วรดาก็จะจัดโปรแล้วก็เดือนอะไรนะกันยาสิบสองกันยานี่ก็จะเป็นอ่า คล้ายวันเกิดของวรดา วรดาก็จะแจกสินค้าให้ท่านนะคะ แต่วรดาไม่รู้นะคะ ว่าจะแจกอะไรเดี๋ยว ให้ขอวรดาหาก่อนนะคะ ว่าจะเอาอะไรมาแจกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็แจกกำไรท่านไปก่อนนะคะ ตัวละ หนึ่งพัน บาท ถือว่าท่านได้กำไรแล้วนะคะ แจกกำไรสุดๆเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลย ผ้าตัวนี้ยังไม่มีมานะคะวรดายังไม่สามารถเอาไปตัดได้อีกนะคะ เพราะผ้ายังไม่มา ถ้าผ้ามาเราถึงไปตัดได้นะคะ ถ้าผ้าไม่มาก็ตัดไม่ได้นะคะ สินค้าทุกอย่างต้องรอผ้า ไม่ใช่ว่าเราจะตัดวันนี้วันนี้ได้ไม่ได้ค่ะ เพราะผ้าไม่มีก็ไม่สามารถตัดได้นะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ รับไปเลย ไม่รับเสียดายนะคะ โอเค แล้วเราก็มาตัวนี้อีกนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ อันนี้เป็นผ้าดักแด้ ผ้าดักแด้อย่างดีเลยนะคะ ผ้าดักแด้ที่วรดาขายผืนละห้าร้อยเก้าสิบผืนละหกร้อยนะคะ อ่า ผ้าผืนละห้าร้อยห้าสิบค่าตัดตัวละหกร้อยมันจะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทด้วยซ้ำไปนะคะ แต่วรดามาขายพันเดียว แทบว่าไม่ได้ต้นทุนเลยนะคะ ตัวนี้แต่วรดาขายให้ท่าน วรดาภูมิใจให้ท่าน ดีใจที่ได้ให้ท่านถูกๆนะคะ หนึ่งพัน บาท พ่อแม่พี่น้องคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเราตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ วันนี้เรามาจัดให้ท่านเลยเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ สวยใส่สบาย มีกระเป๋าด้วยนะคะ กระเป๋าใหญ่กว้างนะคะ นี่กระเป๋า หรือท่านใดอยากได้เนี่ยขยับขึ้นมาอีกก็ได้นะคะ เราพับขึ้นเย็บเลยนะคะ อย่างเนี้ย เนี่ยใส่เป็นห้าส่วนก็ได้ ใส่ง่ายๆ ชิวๆใส่สบายนะคะ แต่อันนี้ยังยังไม่ได้ทำอะไร เราเอาสุดผ้าไว้ก่อน หากท่านอยากได้สั้นกว่านี้ก็พับขึ้นมานะคะ พับขึ้นมาแบบนี้ เอาไปแล้วให้ช่างรีดรีดแล้วก็เย็บเลยนะคะ เพราะอันนี้เห็นไหมคะ จะเก๋อีกแบบหนึ่งนะคะ สวยอีกแบบหนึ่ง หรือท่านอยากเอาสั้นแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ นะคะ ผ้าของเราทำ adapt adapt ได้หลายอย่างนะคะ ก็จะกลายเป็นกางเกงห้าส่วนทันทีเลยนะคะ สวยๆเก๋ๆเหมือนกันนะคะ ในคลิปนี้เราจัดโปรให้ท่านทั้งหมดเลยนะคะพันเดียวนะคะ ตัวนี้พันเดียวจัดโปรให้เลยนะคะ ผ้าตัวนี้ก็ยังอยู่ในราคามาตรฐาน ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักเข้ามา หากท่านใดอยากได้โอเคนะคะ วันนี้เรามาพิเศษให้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ หากท่านต้องการสินค้าอยากได้ผ้าคามแท้สกลนครก็มาที่จังหวัดสกลนครนะคะคามมีอยู่หลายจังหวัดนะคะ ไม่ได้มีจังหวัดเดียว มุกดาหารก็มีอุดรก็มีหนองคายก็มีมุกดาหาร อะไรนะ อ่ามุกดาหารเอาธาตุพนมก็มีแต่ของทุกอย่างที่อยู่ฝั่งโน้นบางครั้งก็มีจากของจากสปปลาวเข้ามานะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ของสปปลาวความกว้างจะไม่เหมือนของเรา แต่เนื้อผ้าไม่ดีเท่าและสินค้าคนละเกรดอยู่แล้วนะคะ ขอให้ท่านพิสูจน์เอานะคะ ว่าท่านชอบตัวไหนสินค้าตัวไหนชัดเจน แต่ของเราเป็นผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะ หากท่านอยากได้ผ้าคามแท้ของเราแน่นอนก็มาที่จังหวัดสกลหรือซื้อในเพจของวรดาช่อง YouTube วรดาผ้าคามโอเค ท่านจะได้ไม่ผิดหวังนะคะ สุดท้ายนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ท่านดูโฆษณาให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ ขอบคุณค่ะ